Come on, come on,
อ่า
เดี๋ยวเตะเดี๋ยวต่อย
เสียใจ เด็กเตะก็ต่อย
เดี๋ยวก็เตะ
เดี๋ยวก็เตะเดี๋ยวก็ต่อย
สงสัยมีคนอยากโดนเตะ
เสียใจอะแวนแวนขอก่อนหน่อยได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเตะเดี๋ยวก็ต่อย
เสียใจรู้ไหมว่ากูเจออะไรมา
แป๊บนึงพี่ทันเดอร์
อะไร
มีคนเปลี่ยนไปอ่ะแวน
ใครอ่ะ
เขาไม่สนใจกูแล้วเดี๋ยวนี้
พี่ลืมหน้าหนูยัง ลืมหน้าอยู่ยัง
แวนผิดที่นะนั่นมันข้างล่าง
มา
มา
แปลกๆนะ อีกแล้วแวน ไม่ไหว
พี่โทนี่
ไม่ก่อนแล้ว
ไม่กอดอยู่บ้างเหรอแบบที่พี่ทันเดอร์กอดพี่แวนอะ
เยี่ยม
เอาพี่แวนจะมากอดจะทำไม
ไม่
ต้องให้
สุดยอด
ได้ทำอะไรเลยทำจริงๆไม่ได้ทำอะไรเลย
ตังค์นะคนเนี้ย
สุดยอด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 
เดี๋ยวไปแล้วนะพี่
คิดถึงนะครับ
ครับ
กูโดนอีกคนสุดยอด
สุดยอดโลกมึงสนมาก
เป็นไง เป็นไง
ฮาคิเหรอ
ฮาคิราชัน
สงสัยทำงานหนักเกินไปหนูหน้ามืดเลยอะ
ถูก แม่งสลบอยู่แท้ๆแม่งโพอยู่เลย
จริงพี่มีคนเปลี่ยนไปทำไงดี
เอ้าอะไรอ่ะ
ทำไม
อ่ะ
แล้วพี่จะมากอดจะทำไมเนี่ย
มายูเปลี่ยนไปอ่ะ
มันมีคนกดไว้อ่ะ
แวน
ขอตังค์ก็ไม่ให้
ตั้งแต่พี่โทนี่มายูก็กดโทรศัพท์ไม่คุยกับกูเลยคิดว่าไงวะ
ธรรมดาแหละ
เปลี่ยนไปปะ
มันก็เหมือนไม่ปกติ
ไม่จริงไม่จริงมึงหึงบ้างหน่อย
มันเป็นเรื่องปกติ
ไม่จริงไม่ใช่เรื่องจริง
ได้ไหม
ไม่
ครับ
มัน
เป็น
พี่ทัน
เดียว
เรื่องปกติทำไม
เดอร์ใส่ร้าย
คนเดิม
หึงหน่อยได้ไหม
ดูก็รู้ว่าคนเดิม
ไม่แล้วจะหึงน้องทำไม
มึงก็หึงของมึงบ้างสิกูก็หึงของกูไง
อ่ะแล้วทำไมต้องหึง
อีว่าไม่ได้นะแวน
มันถึงตลอดอะ
เออ
อย่ามาทำปากแข็งได้ปะ
พี่แวนก็หึงได้แค่ตอนนี้แหละจริง
เฮ้ย
เนี่ยคนเก่าๆก็พูดแบบนี้แหละ
<laughs>
คนโคตรคุ้นอ่ะคำพูดได้ไม่โคตรคุ้นอ่ะจริง
อะไร
ทำไม ยูทำให้เด็กมันรู้ดีว่าพูดผิด
ทำอะไรลูก
เล่นสเก็ตบอร์ด เมือง
อืมว่างจริง
เท่ปะ
เท่ ให้เธอไปในชีวิต
ฮาคิ
โอ้ดูคนเขาว่างนะ ตลก
ไม่รอดหรอก
คนขยันก็เป็นแบบนี้แหละ
ไปละเจอกัน
โอเคลูก หน้ามืดมั้ง
คืออยากได้มีด
เอามาทำอะไร
แทงลูกพี่แวน
ลูกพี่แหวนใครแล้วมันลูกพี่โทนี่ตลกปะเนี่ย
ฮะ
ใช่เหรอ อยากได้มีดมากเลยอ่ะ
<laughs>
ขอยืมได้ไหม
ทำไมล่ะครับ
พี่ไม่มีดีวี
ครับอยากมีไว้ป้องกันตัวเฉยๆนะไม่มีอะไรครับ
แทงลูกพี่เหรอ
ใช้ที่ไหนพี่หูฝาดหรือเปล่า
ทำไมไม่ใช้คำว่า ทำไมไม่ใช้คำว่าแทงลูกเรา
เอ้ย
ว้า
พี่
อย่า
ว้า
เอาวะ
หัวจะปวด
ขยันเกิน
นิดนึงเนาะ ก่อนหน้านี้ไม่ใช่แบบนี้
นานแล้วที่ไม่เห็นทำแบบนี้
หมายถึงยู
หมายถึงหมายถึงเราอะ
แต่ก่อนมันฟาร์มไม้
แบนก็เคย
ไม่
ทั้งวัน
นะ
ครับ
แต่ก่อนมันฟาร์มไม้ทั้งวันทั้งคืนบ้าหรือเปล่า
พี่ทันเดอร์เปลี่ยนไปแล้วเพราะว่ามีอายุพี่คิดว่าไง
แล้วยูก็เปลี่ยนไปครับตั้งแต่มีพี่โทนี่เสียใจว่าไม่ได้
อะไรอยู่เหมือนเดิมอยู่รักพี่เหมือนเดิม
ไม่ต้องให้พูดได้หรือเปล่า
อยู่รักพี่เหมือนเดิม
ไม่พูดดีกว่ากลัวเธอบอกมาว่าไม่ได้คิดอะไร
มาเป็นเพลงเลย
เป็นความรู้สึกต่างหาก แบนเหงาแหละใช่ไหม
เหงาตลอดแหละ
ใครเหรอผมว่าไม่มี
แต่ชีวิตมันก็ต้องปรับตัวไปใช่ไหมเรื่อย เหงาบ้างเศร้าบ้าง
พี่แวน ดูว่างๆนะจริงๆมาช่วยอยู่ทำงานก็ได้อะเห็นทั้งวัน
ไม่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 
แบนลืมการทำงานของเราสองคนไปแล้วเหรอ
ฮัลโหล
เฮ้ย
เอ๊ะ
ครับ มีใครมีข้าวขาย
เอ๊ะเอ๊ะแปลกๆว่ะ
ใช้คำว่าเราด้วยเหรอ
ไหมครับ
ก็ต้องใช้คำนี้แหละคนมันเคยว่าไม่ได้
ฮัลโหลครับ มีใครมีข้าวขายไหมครับ
ของไม่เคยเหรอ
ของมันก็เคยกันอยู่นะอะไรนะครับ
มีข้าวขายเปล่า
มีครับมีครับ
ผมซื้อตังค์หน่อย
กระเป๋าอะไรเอ่ย
ผมกระเป๋า22
ทันเดอร์ ตอนไปซ่อมไฟอ่ะเวลาไฟช็อตอ่ะมัน
ได้พี่นะผมกดอีฟไว้ดิ
เจ็บไหม
เจ็บดีรอเลย
ร้องไงร้องไงเวลาเจ็บอ่ะ
โทษทีครับ ฮะ
เวลาเจ็บร้องไง
ยูตบนะพี่ทันเดอร์ยูตบนะ
โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ
อ๋อโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเหรออ๋อ
มากมากมาก
เออ ถ้าอยู่ไม่ตบน่าจะร้องดีกว่านี้อะบางทีอะ
พี่แวนถามผิดจังหวะไปนิดนึงอะ
อืม
ตู้นี้มึงได้มาได้ไงวะ
อะไรพี่
ตู้เนี้ย
ตู้ไหนวะ
ตู้เก็บของอะกุญแจนะ
ผมเลข224ครับ เท่าไหร่
ฮะ
ไอ้กุญแจอะกุญแจตู้อะ
อ๋อ
ใครให้มา
ก็ว่าไม่ได้หนูเปย์มันเองอะทำไมเอา
อ๋อไอ้เหี้ยนึกว่าออกเลยเนี่ยใครให้มาวะ
อุ้ย
แม่ใครให้มาวะไอ้เหี้ยตอนนั้นน่ะ
ใครวะเดี๋ยวต้องคืนกำไรแล้วหรือเปล่าแบบเนี้ยแวน
ฮัลโหลครับ
<laughs>
อะ
พี่โทนี่ก็ให้ตู้ยูได้นะคะ
ว่า เออว่าแต่แวนต้องคืนตู้ให้ยูหรือเปล่าเมียมาแล้วนี่
ไม่แต่ว่าก็จัดไปสองทีก็คืนให้แล้วไง
จัดอะไรอะแวน
เดี๋ยวก็เตะเดี๋ยวก็ต่อยเลย
เดี๋ยวก็ไต่เดี๋ยวก็ไต่
รักของเรามันเก่าแล้วดีแวนลืมไปแล้วนี่
เป็นเพื่อนกันดีกว่า
จริงจริงอันนี้ก็จริง
พี่โท พี่ พี่ทันเดอร์ไม่ต้องร้องไห้นะ
คนอย่างผมคนไม่ควรมีแฟนครับผมแค่นั้นแหละ
เชฟ
เพราะผมไม่มีตังค์ครับ
ไม่พอผมไม่มีใครเอา
สู้ครับผมไม่มีใครเอาครับอีเหี้ยแม่ชีวิตแม่งแดกเหล้าดีกว่า
ไม่ชอบเลยครับคนกินเหล้าเหม็นนะไม่ชอบ เหลืออีกเยอะไหม
32อ่ะ
เอาไปทำคนเดียวเลยขี้เกียจเท อืมเป็นไรเหรอ
เบียร์ติดคอเลย
จริงเหรอนึกว่าส้นตีนกูซะอีก
ต้องเอาถั่วมาแก้มหน่อย
กรอบอยู่เนาะถั่วว่าไม่ได้
กรอบอยู่
พี่แวนขี้เมาจัง
อยู่พูดเยอะว่ะ ก็เตะแล้วก็ต่อย
เดี๋ยวมีคนสำลักอ่ะ
ฮัลโหลครับผมขอซื้อข้าวต่อหน่อยครับผมจะแตกแล้วครับ
จะแตกแล้วเหรอ
ฮัลโหลตัวหายเต็มยังครับ
จะแตกแล้วเหรอ
ใกล้เสร็จจังครับใกล้เสร็จจังครับผมใกล้เสร็จจังครับ
โรค
อ๋อ
จะแตกแล้วโรคจิตจังวะไอ้เค
เรื่อง 224ครับ
พี่ตัวหายเต็มหรือยังเอ่ย
หายแล้วครับ
เลขอะไรนะครับ
224ครับ
ทันเดอร์เขาจะแตกนะไปช่วยเขาหน่อย
อีกนิดนะครับอีกนิด
เร็วช่วยเขาหน่อยทันเดอร์
โคตรโรคจิตเลยอะ
ทนอีกนิดนึงนะครับพี่
สวยนั่นแหละ
อืม
ทำดี
เรื่องอะไร
เลข179ครับใกล้เสร็จแล้วเหมือนกัน ขอบคุณครับ
ไปถึงทำไม้ใกล้เสร็จใช่ไหม
ใช่ครับทำไม้นะ
ช่วยไหม
ครับแป๊บนึงครับ
เอามาฝากไว้ไหมจะได้ไม่ต้องเทรดลำบาก
เราอยู่จะร้องไห้แล้วเนี่ย
616 โอเค
แล้วแวนอะเสร็จยัง ฮะ
เสร็จทุกวันอ่ะ
กินถั่วนะ
ครับเสร็จทุกวันแล้วครับผม
อ๋อโอเคค่ะมาไม่ได้นะ
ใช่ครับชีวิตคนโสดก็แบบนี้แหละครับ
ครับ ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะคิดดีไม่ได้เลยอ่ะ
ถูก
ทำไมเป็นคนแบบนี้ครับเนี่ย
พี่นี่ไม่ได้อะไรวะกูก็พูดดีๆนะเอา
โอเคโอเค
เออ
มึงทำให้พี่กูเสียคนหรือเปล่าเนี่ยแวน
เสียเราคนเนี้ย ถ้าเสียก็เสียด้วยตัวเองไม่เสียด้วยคนอื่น
เอ้ย
เสียตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืมถูก แล้วไม่ไปช่วยน้องอ่ะฮันเดอร์
น้องทำเองได้
อยู่
ฮะ
เอาอะไรเอามามาเดี๋ยวช่วย
มันเหลือนิดเดียวอย่าทำตัวเป็นคนดีได้ปะ
ทำไมพี่จะช่วยในวันที่มันจะสายไปแล้วอะ
นั่นไม่ช่วยละ
<laughs> พี่แมน พี่ กลับมาก่อน
396
วันนี้หนูไปจกแคปอะฝากไว้ที่ใครบ้างก็ไม่รู้ว่าพี่จำไม่ได้แล้ว พี่ปีเตอร์บ้างพี่มังกรบ้าง ไอแวนบ้างมีหมดอะ
แล้วทำไมนานยังเนี่ย ทำมากี่รอบแล้ว
300อันแล้วอะพี่เหลืออีก100อะ แต่รอน้องกลับมาก่อนก็ได้
ขยันจัดเลยนะ
นิดนึงอะครับตัวตึงทำงาน
อืม ตัวตึงทำงาน
ใช่ครับ
บอกอะไรอยู่
483ให้เกินก็ได้นะพี่ยูไม่ว่า
ถ้าไม่ใช่เพราะยูหนูก็ไม่ทำหรอกนะพี่ก็รู้อยู่
ฮะให้ไม้เกินเหรอ
ใช่ ให้เกินเป็นเงินก็ได้อะหนูชอบ
มันมีอันนี้ด้วยอ่ะ
ขอบคุณนะพี่วันหลังไม่ต้องก็ได้
อืมอืมอืม
<laughs>
แป๊บนึง
ไปทำอะไรหรือเปล่า
มาในตัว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 
ไปคันนู้นไหมไปคันนู้นไหม
เก็บของใส่รถก่อนเก็บก่อน
อุ้ยคู่ข้างบนเขาหวานจังเลยอะแวนดูดิ
ไอ้แวนเดี๋ยวอัพรูปเราบ้าง
ได้ดิ เอารูปไหนดีอ่ะถ้ารูปนั้นก็คือแบบ ธรรมเทศน่าจะแบบสยิวกิ้วอยู่อ่ะ
กรีดการ์ดเลยอะ
อ๋อ
กิ๊กการ์ดกิ๊กอาร์ตเลยอ่ะ
Happy Anniversary ต้อง8 เดือนเนี่ยดูดีว่าไม่ได้
แต่รูปนั้นมันมีคนข้างหลังอยู่นะเสื้อฟ้าๆใครไม่รู้อ่ะ
ตัดออกไปดิ
เดี๋ยวปล่อย
เอาตัดออกได้เอาตัดออกเลยตัดออกเลยคนนั้นน่ะ
รูปที่จูบกันหรือ
เออเบอร์ทิ้งดิ
483 ครับ483
เปล่า
ใครว่าเสีย
เฉียเอ้ยเฉีย
ใครว่า
โอ้ยเหี้ย เอาไปไว้โต๊ะมือหนึ่ง
ที่รักกูเองอ่ะมีอะไรหรือเปล่าคนนั้นอะทำไมอ่ะ
นี่ไหนวะ ไอ้เหี้ยไปไหนนึงวะ
พี่เดี๋ยวอยู่ไปแล้วนะครับ
ไปออกที่ไหนครับเดี๋ยวพี่ไป เดี๋ยว กาเขียวใช่ไหม
ไปแพ็คก่อน
ไปแพ็คก่อนเหรอ
พี่
ใช่ครับ
ไปออกที่ไหนอะพี่ทันเดอร์
ไปแพ็คก่อนแล้วก็ออกเลยไปแพ็คแป๊บเดียวอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่นั่นก็ได้พี่
โอเคงั้นเจอที่แพ็ค ครับ
ครับ
แฟนครับ
ให้เกิดอะไรขึ้น
ว่าไงครับ
พี่เดี๋ยวยูไปแล้วนะไม่ไปแพ็คแล้ว
วะพี่เมื่อกี้ เอ้ยภาพตัดวะ
อันก็เจอกระดาษเขียว
เดี๋ยวเจอกัน ได้ครับ
โอเคครับ ไปกระดาษเขียว
รถบักอะมันกดเบรกสองทีไม่ได้อะมันเบรกแล้วมันแบบ เรียกว่าอะไรนะ เบรกเหมือนเบรกไม่มีอะเบรกขาดเออเบรกแตกอะต้องเก็บเข้าใหม่
เบรกแตก อืม แป๊บนึงนะ ไอ้ทุกคน วอซีเซิร์ฟอะไรนะที่เราไปเล่น ผมจะสมัครครับผมลืม
ไหน
อีโมดเลย
ไหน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 ก็ไหนแล้วทำไง
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไปไหนอ่ะ
ทำไงทำไงอยากลองอยากลอง เตอร์
นี่จะโชว์ของเหรอ
เอออีโมดได้
เอ้ยอยากลองว่ะทำไงวะ
เอาใหม่อ่ะเอาใหม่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 
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวค่อยทำ
ไหนอะฮันเดอร์
ข้างหลัง
เข้าดิหลัง
ใช่น่าจะเป็นประมาณละ ไปสมัคร
รีบกลับมานะคิดถึง พี่ไม่ได้พูดหรอก
ได้ดิได้ดิได้ดิ
พี่ไม่ได้เป็นคนพูดพี่พูดแทนอะ
bye bye นะคะ
รีบกลับมานะครับคิดถึง
โอเคค่ะ นอนบ้างนะคะเดี๋ยวข้างบ้านสงสัยเดี๋ยวไปบอกพี่ทันด้วยก่อน พี่นอนบ้างนะคะ แต่อันนี้นอนเยอะไปนะวันเนี้ย
<laughs> ขอโทษละกัน
bye bye นะเดี๋ยวอยู่มา
รีบกลับมานะ
ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ
พี่แมน
ไง
ไปแล้วนะ
ครับไปเจอกัน เราแต่งตัวทำไมทันเดอร์ไม่สอนน้องแต่งตัวให้มันเหมือนตัวเองวะดูดิ
เกียกุล น้องแต่งเองอ่ะ
โอ้
ดุไม่ได้ด้วยดี
มีคน มีคนหึงมีคนหึงนะรู้เปล่าคนแถวนี้แหละไม่รู้ใคร
ชื่อย่อดีขอชื่อย่อดิ
ชื่อพอพานพอพาน
เอ้ย เอ้ย
ครับ เดี๋ยวไปแล้วบ๊ายบาย
สวัสดีครับพี่บุญเรืองบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
คือแล้วก็หึงคนชื่อปอปาเออ
เอ้ย ใช่เหรอวะ
เออใครไม่รู้อ่ะ
เออคุ้นอยู่คุ้นอยู่
เดี๋ยวก็เตะเดี๋ยวก็ต่อยอะ
อันนี้คือเรื่องจริงนะที่แบบพูด
เอ้ย พี่บุญเรืองอยู่นี
เอาละคุยกันเองละทีเนี้ย
่
ไปเที่ยวก่อนไปเพื่อนรอ
อะไรวะ เฮ้ยเหี้ยอะไรวะกูยังไม่รู้อะไรเลย เฮ้ย
ว่าไงเพื่อน
ทำอะไรวะ
กูมีเรื่องปรึกษาอ่ะเรื่องมานี่ดิ
เออ ทำไมวะ
มึงรู้จักมะลิป่ะ
เหี้ยใครจะไม่รู้จักวะ มีลูกกับพี่เฉินทั้งสองคน
ไม่ใช่นั่นท้อกูไอ้สัตว์
อ้าวเหรอ แต่รู้ไหมล่ะ
มะลิเป็นช่างอะ
เออทำไมวะ
วันนี้แบบมันส่งรูปมา เหมือนแบบว่า ไอ้วินอะอุ้มมะลิ แล้ว กูก็เลยไปถามมะลิว่ามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่มะลิบอกกูว่าเหมือนติดต่อซื้อขายของอะไรเงี้ย แต่กูไปถามไอ้วินมา ไอ้วินบอกว่าตอนแรกไอ้วินก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันครับอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็กูถามว่าเป็นเพื่อนกันอุ้มกันทำไมอะไรเงี้ย
อืม เออ
ไอ้วินก็บอกกูว่า เขาสอนภาษาอังกฤษ
อะไรนะ
เขาสอนภาษาอังกฤษ
สอนภาษาอังกฤษเหรอ
อืมไอ้วินบอกว่าเขาสอนตัวอา
กูคิดว่ามีกูเท่านั้นที่รู้ ที่ไหนได้
ฮะ
แม่งแพร่งพรายเหรอวะ
มึงรู้เลย
ใช่เหรอมึงคุยกับมะลิอยู่เหรอ
เขาคุยอยู่ ฮะ
กูก็บอกมึงแล้วกันง่ายๆ กูอะเขามีรหัสมอสกันง่าย
เออมอที่เหรอวะ
ๆมันก็เหมือนไอ้วินนั่นแหละ เวลากูเครียดกูเศร้าอะไรเงี้ยกูก็ไปหาเขาไงเข้าใจไหม แต่กูก็ไม่คิดว่าเขาจะไปทำกับคนอื่นด้วยไง กูคิดว่าเขาจะเลิกแล้ว
รหัสมอสมึงคือตัวอานะ
อะไรนะ
รหัสมอสมึงคือตัวอาเหมือนไอ้วินเหรอนะ
ไม่ ของกู ERO เข้าใจไหม
ครบเลยนะ
อืม
โอเค
ครบรถอ่ะกูบอกให้
รหัสมอสมึงยาวนะไอ้สัส ใช่เหรอมารีกันแน่นะ
เออ
กูก็ตอนแรกกูก็ไม่ได้ติดอะไรหรอก
แต่
แต่กูแค่อยากรู้ว่าเขาจะโกหกกูทำไมอะ
อืม
ถูกปะล่ะ
ก็จริง
แต่สมมติเขาพูดตรงๆกูอาจจะไม่อะไรนะเพราะมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่มาก
อืม
แหละมั้ง แต่เรื่องรหัสบอสมึงนานยังเนี่ย
นานแล้วเฮีย นานมากแล้วรหัสมอสกูอะ แต่กูก็ไม่ได้เครียดบ่อยนะ
แต่เราเครียดเขาก็จะพูดรหัสมอสให้มึงหายเครียดเหรอ
ใช่แต่กูแบบไม่ได้คุยกับเขานานแล้วแบบว่าโอ้โหนานจัดแล้ว
อืมเขา
ตอนที่กูคุยกับเขาคือเขายังไม่ได้เข้าช่างเลย ยังมีประเด็นกับมังกรอยู่เลยอะตอนนั้นอะ
เป็นคนดีเหมือนกันนะเนี่ย อืมเขาเป็นคนดีเหมือนกันนะเนี่ย เขาสอนภาษาอังกฤษไอ้วินด้วย แล้วมึงว่ากูควรทำไงดีวะ
อืมมันอยู่ที่ตัวมึงว่ะเพื่อน แต่คือเขาจะโกหกมึงทำไมวะ
มันก็อาจจะเป็นเรื่องร้ายแรงของเขาหรือเปล่า ที่แบบว่ามันก็ถ้าสมมติมันก็หยาบจริงมันก็หยาบไหมมันก็ ก็พอตัวนะสอนภาษาอังกฤษแต่ ถ้าเขาพูดตรงๆกูก็ว่า เออคงดีกว่าแหละ
อืม
เออเออช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเดี๋ยวกูบอกยังไง
ได้เพื่อน
เออ
มีอะไรทักมา
ได้
083
ไม่ใช่